สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด โอ้ทีมงานเสียโดมครับหจกพงศกรหนึ่งเก้าเก้าห้า แกแกะรถขุดมาสองคันเลยครับนะ ใช้ร้อยสี่ทั้งหมดเลย อ่า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ทั้งสองเลยครับ เปิดบ่อประมาณหนึ่งไร่ครับนะ โอ้ดินสวยครับดินสวย มีมีชั้นเหมือนกับมีลูกรังเลยนะพี่น้อง แต่เป็นดิน ดินเหนียวแดงนะครับสวยเหมือนกัน ดินอย่างนี้จะถมที่นี่เต็มวัยครับนะ เต็มวัย อ๋อ นี่เป็น ดำจากอู่สงวนศักดิ์นะ เขียนว่าอู่สงวนศักดิ์อ้าว kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ถือว่าตัวท็อปเลยครับนะ เนี่ย งานขุดขนรถหกล้อดำอย่างนี้พอดีครับนะใช้ร้อยสี่พอดีเลย อ้าว ชันๆครับ โอ้ แรงดีครับ สองสี่ศูนย์ใช่ไหมนี่ สองสี่ศูนย์น่าจะ หก เอช เค รถวิ่งประมาณ หกเจ็ด คันครับนะ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด จะดูผลงานพี่น้อง นี่ครับ ฝีมือฝีมือ ฝีมือขั้นเทพครับ เปิดเม็ดแรกไปก่อน นะครับแล้วก็ไล่ไปทีละไล่ขูดไปเรื่อย นี่ครับ ให้ slope แล้วก็รถขึ้นได้ โอ้นี่ก็สงวนศักดิ์เหมือนกันพี่น้อง มีเสียงซะด้วย ดำนี่ ถอยลงไปแล้วครับ น่าจะร้อยเก้าห้านะ สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมครับนี่แกะมาได้ สี่พันหกร้อย ชั่วโมง สำหรับหจกพงศกรนะครับเสียโดม เมื่อกี้ถามคนขับแล้ว สี่พันหกร้อย ชั่วโมง ประมาณสองปีครึ่งครับนะ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ สำหรับปุ้งกีเขา ขุดบ่อหนึ่งไร่กับสองงานครับนะ โอ้เท่ากับไร่ครึ่งนั่นนี่ ไร่ครึ่งนี่ดินไม่ใช่น้อยนะพี่น้อง ดินน่าจะเป็นพันเที่ยวนะ ซี เจ เจ เค ห้า วี เนปเจสโก้ครับ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำอ้าว ร้อยเก้าห้าไหวไหม ทดสอบทดสอบไปน้อง เฟืองท้ายได้ครับเกียร์ได้เครื่องได้สบายมาก นะครับไปละ โอ้โห ทำนาเสร็จก็ขุดขุดบ่อต่อเขาลุยเลย รถรถวิ่งไม่ทันครับนะวิ่งไกล ใบแท็กนั้นเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดครับ carrier สอง โอ้เทียบเท่าสองร้อยเลยนะเพราะเป็น แอล ซี เพียงแต่ขนาด roller เนี่ยจะไม่เท่ากันนะโซ่แท็ก แต่ความยาวเนี่ยน่าจะพอๆกันไหมน้อง ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี โอ้ยังรอครับยังรอ แต่งด้วยมิชลิน หนึ่งสองสามสี่ สี่ดวงครับนะหลอดไฟ เหลือเฟือครับไฟท้ายก็มี ปุกกีห้าฟัน สูตรการขุดสระครับนะก็จะเปิดไปทีละนิดก่อน เพราะไม่ได้ใช้สิบล้อวิ่งนะครับนี่ใช้หกล้อ นี่ โอ้ไปถึงนู่นเลยนะ เยอะครับดินเยอะ มีลูกรังนิดนิด สี่มิลครับสี่มิล รอรถก่อน รอรถดำ โซนนี้ก็จะมี kobelco อยู่ประมาณเฉพาะหจกพงศกรนี่สองคันนะครับต้นไทยเจริญเสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์ โอ้ สี่คันเลยนะโซนนี้ นะครับเฉพาะบุรีรัมย์นี่เป็นสิบนะพี่น้องสำหรับร้อยสี่นี่ ครับแล้วก็ยังมี เอส เอ็ม มี Mark สิบนี่ครับนะ แล้วก็มีสามห้าครับโอ้มีทุกรุ่นเลย นะครับ ถือว่าเป็นรถขุดยอดนิยมอีกค่ายหนึ่ง นะครับจากเซียนรถขุด โอ้เดี๋ยวรอรถดำสักนิดอ้าวพลังมาก็แปดสิบเก้าพลังมาครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที รอสักครู่ครับดำมาเดี๋ยวจะ ลุยกันต่อพี่น้องอ่ะดำถอยมาแล้วครับ นี่ก็ร้อยเก้าห้า ดำส่วนใหญ่ก็จะใช้ฮีโน่ครับอีซูซุครับ ส่วนราคาดินไม่แน่ใจพี่น้องน่าจะอยู่ประมาณสามร้อย รถดำก็ รถขุดนี่ตักร้อยครับนะตักร้อย หมายถึงว่าตักดำนี่ดำละร้อยนะพี่น้อง เราจะมีค่าในหน้าค่ารถไถ รถดำก็น่าจะร้อยห้าสิบบาทนะครับน่าจะได้อยู่อ่า แปดสิบเก้าพลังม้าครับเหลือเฟือ เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีความเร็วครับแล้วก็มีความประหยัดอยู่ในตัว สำหรับร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ดูแลโดยอาริยะ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ ศูนย์บริการในสามสิบสองสาขาครับทั่วประเทศ เยอะน้องเยอะ ทีมงาน service นี่พร้อมครับ อ่า ร้อยเก้าห้าพี่น้องไหวไหม ชันๆเลยนะ ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก ครับ เครื่องยนต์หกสูบ ไดเรก อ่ะไม่มีโบ โอ้มาแล้ว มากันเซลซ่าละงานนี้ มาเลยครับมาเลย วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบแล้วร้อยสามสิบเที่ยวครับนะ นั่นหมายความว่ารถขุดนั้นจะได้ ค่าตักหนึ่งร้อย นะครับค่าตักหนึ่งร้อยบาท ต่อคัน วันนี้ได้ร้อยเที่ยวก็ได้หนึ่งหมื่นครับถ้าได้สองร้อยก็ได้สองหมื่น แต่ก็ ร้อยสามมันจะได้อยู่ประมาณร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ครับถ้าปากบอก็ อาจจะสองร้อยได้นะครับ อ่ะ โอ้นี่ก็อูสวนศักดิ์เลยพี่น้อง กระบะอ่าอลูมิเนียมนะเบา ซีรีส์ห้าร้อย ค่าเชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณสัก สามพันก็เต็มที่ครับนะ หรืออาจจะสองพันห้า สามพัน สองพันหก สองพันเจ็ดแล้วแต่ นะครับ คนขับก็น่าจะ ค่าเหนื่อยนี่วันละ น่าจะหกเจ็ดร้อยครับนะ ทำงานในห้องแอร์ เดือนหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นครับ แต่ก็รถขุดไม่ได้ทั้งปีพี่น้อง จะทำงานอยู่ประมาณสักแปดเดือนครับหยุดสี่เดือน อันก็ แต่ถ้าโซนภาคกลาง จะทำได้ทั้งปี แต่ถ้าโซนอีสานนี่ ช่วงทำนาก็ จอดครับนะ ช่วงเดือน สิงหากันยานะครับ เก๋งนิรภัยนะพี่น้อง เก๋งนี่เป็นชนิดแข็งนะ อ่า หมายถึงว่าถ้าเกิด อะไรเกิดขึ้นก็จะ ระบบ safety ให้คนขับนี่ ไม่มีปัญหาครับนะโครงเหล็กนั้นทนมาก ห้องเก๋งกว้างขวางดีครับ อ๋อ เอ๊งานเหมาหรืองานเที่ยวไม่แน่ใจนะครับอ๋อ เออสบายสบายครับ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวจะจอดรอครับนะจะจอดรออยู่ประมาณพักหนึ่ง ก็รถรถวิ่งไกลน้องวิ่งไกล วันหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบเที่ยวยี่สิบห้าเที่ยวสามสิบเที่ยวแล้วแต่ นะครับก็ รถดำหักค่าเชื้อเพลิงหักค่าอะไรก็จะเหลืออยู่วันละเจ็ดแปดร้อยพันพันห้านะครับ แล้วแต่แต่ละวันไม่เท่ากัน นะครับ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบ kobelco ก็ ดูได้ครับดูได้ที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นะครับ เครื่องยนต์เล็กๆครับสี่สูบนะ มีความประหยัดเป็น Common Rail ก็เป็น Isuzu ครับนะ ถ้าเป็นรุ่นแปดใช้มิตซู ค่าเหนื่อย ผมคิดว่าสำหรับทีมงาน เสียโดมหรือว่าหจกพงศกรก็โอ้รับซื้อข้าวเลยนะซื้อข้าวขายหินขายทราย โอ้แกเอาทุกอย่างเลยนะครับ รถขุดอีกสองคัน อันมีงานก็เรียกใช้ได้ครับนะ ส่วนร้อยสี่ก็ ถ้าอยู่โซนบุรีรัมย์ไปดูที่สุรินทร์ได้ครับนะสุรินทร์มีศูนย์อยู่ สุรินทร์โคราช ขอนแก่น อุบลอุดรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้น้องประมาณนี้ เดี๋ยวรอดำให้อีกคัน รู้สึกว่าจะ ท่านนับดูประมาณสักหกคันนะครับ อ่า คันนี้สองหนึ่งศูนย์นะ สี่ เอช เค พี่น้อง ตักเสร็จก็จอดรอ คนขับก็ฝีมือนะเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ เฉลี่ยแล้วรายได้โอ้รถขุดนี่ น่าจะวันละหกเจ็ดพันได้พี่น้อง ช่วงนี้เงินเดือนเป็นแสนแหละ เออ เจอฝุ่นน้องเจอฝุ่น เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง ลมเปลี่ยนทิศทางครับ โอ้ อ่ากดเข้าไป เอาสักอ่า น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยเที่ยวครับวันหนึ่ง ช่วงล่างเนี่ยช่วงนี้มีแต่โคลนติดเยอะนะ โรลเลอร์เจ็ดนะพี่น้องกาดข้างละตัว แคเรียสอง ตัวเดินเนปเจสโก วันละ ร้อยกว่าเที่ยวอีกแล้วครับนะ มีดินลูกรังด้วย ยังเปรี้ยครับยังเปรี้ยอยู่อ๋อ ซี เอส เค พี่น้อง <laughs> โชว์ความแข็งแกร่งของช่วงล่างเขาหน่อย เฮ้ยจัดจัดจัด สโคยสโคย แรงครับนะ ไม่เหยียบก็ไปครับนะ <laughs> ป๊าดทีโถ แรงดีครับแรงดีอ่ะผลงานเปิดบ่อใหม่ครับนะ โอ้สิบสามสิบสี่นาทีจะเบื่อกันนะ ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์ครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ